สวัสดีครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ผมก็ได้เปิดเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากไปติดตามกันด้วยนะ แล้วก็ฝากมาติดตามช่องสำรองกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อะไรไว้ใต้คลิปหมดเลยนะครับ ขอบคุณครับ หยุดเดี๋ยวนี้ พลังเช่นนี้ ชูโร่ ผู้อาวุโสชูโร่ ท่านมาที่นี่และทำเช่นนี้ด้วยจุดประสงค์อันใด ก็ไม่ได้มีเรื่องอะไร แต่ข้าต้องการให้เจ้าช่วยข้าสักหน่อยนะได้โปรดบอกมาเลย ข้ายินดีทำให้สุดความสามารถหากว่าข้าช่วยได้ ข้าต้องการฉู่เฟิงออกไปกับข้า นี่คิดว่าเป็นเรื่องเล่นอย่างนั้นเหรอ ไม่ว่าเขาจะกระทำผิดหรือก่ออาชญากรรมอะไร ข้าก็จะพาเขาไปกับข้าด้วยวันนี้ ผู้อาวุโสชูโร่ นั่นมันหาใช่เรื่องที่เจ้าสมควรทำไหมล่ะ และไม่ว่าอย่างไงฉู่เฟิงก็ไม่มีทางออกไปจากที่นี่ได้เด็ดขาด จัดการมันซะ ข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อเจรจานะ ตุบ ชูโร่ เจ้ากล้าดียังไงถึงได้มาทำเช่นนี้ต่อหน้าข้า หลิวเฉิงเอินไม่ใช่ว่าข้าดูแคลนเจ้า แต่ว่าเจ้ามิได้อยู่ในสายตาของข้าตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ฟุ่ม ปัง โครม การบ่มเพาะของเจ้าพัฒนาถึงเพียงนี้เหตุใดเจ้าถึงได้อยู่เพียงตำแหน่งผู้อาวุโสกันล่ะ บางสิ่งการที่ไม่รู้จะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วก็ ข้าขอแนะนำให้เจ้าเลิกยุ่งกับฉู่เฟิงและครอบครัวของเขา มิเช่นนั้นแล้วไม่เพียงหลานชายของเจ้าจะทุกข์ทรมาน แต่ข้าจะทำให้ตระกูลของเจ้าทั้งหมดหายไปจากโลกใบนี้ด้วย ชูโร่ เจ้าจะต้องเสียใจกับสิ่งที่เจ้าทำในวันนี้ หากเจ้าไม่เชื่อข้าก็ลองดูสิ หน่อยนางบ้านี่ ผู้อาวุโส ข้าขอขอบคุณท่านมากที่ช่วยข้าในครั้งนี้ ตามข้ามานี่สิ ข้ามีเรื่องที่อยากจะคุยกับเจ้า นี่จิบน้ำสักนิดสิ โอเค ผมกำลังคอแห้งอยู่พอดีเลย อึกอึก ดูเหมือนว่าเด็กคนนี้จะไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลย ดูเหมือนว่าที่ข้าทำอยู่อาจจะปกป้องคนที่ใช่ก็ได้นะ ขอขอบคุณผู้อาวุโสซูลู่ด้วย ถ้าท่านไม่ช่วยข้า ข้าฉู่เฟิงคงจะต้องตายแน่ๆ ไม่เป็นอะไรหรอกนะ คนที่เริ่มก่อเรื่องก็คือหลิวเมิ่ง ในฐานะที่เป็นอาจารย์ของสำนักมังกรฟ้า ฉันควรจะปกป้องเธอ ตอนนี้เธอก็เข้าใจในเคล็ดวิชาสามอัศนีบาทแล้ว คงจะต้องส่งมันคืนมาล่ะ เพราะเคล็ดวิชานี้ห้ามส่งต่อให้กัน ผู้อาวุโส คือเคล็ดวิชาสามอัศนีบาทนี้ข้าเข้าใจเพียงแค่รูปแบบที่2หรือรูปแบบที่3ที่ยังไม่สามารถจะฝึกได้ ฉันจะบอกความจริงให้เธอรู้ เนื่องจากเคล็ดวิชาสามอัศนียบาทนี้ผู้ก่อตั้งสำนักมังกรคามเป็นผู้สร้างขึ้นมา จึงมีเพียงแค่ท่านผู้ก่อตั้งเท่านั้นที่สามารถสำเร็จรูปแบบที่3ได้ นี่ก็ดึกแล้ว เธอควรจะกลับไปที่พักได้แล้วล่ะ มีแค่นี้เองเหรอ เธออยากจะทำอะไรสนุกสนุกไหมล่ะ เอาไว้โตกว่านี้ก่อนนะ แล้วค่อยว่ากัน หน้าตาของซูลู่นั้นอ่อนโยนมากกว่าซูเหมยมาก แต่ความคิดของนางลึกลับยิ่งกว่าซูเหมยซะอีกนะ ในที่สุดเจ้าก็ออกมานะ ฮะ ซูเหมยเหรอ ขอบคุณแม่นางซูเหมยมากๆ ขอบคุณมากจริงๆ เนื่องจากว่าการขอบคุณของเจ้านั้นไม่อาจจะเอ่ยวาจาได้ เจ้าอยากจะขอบคุณแบบเป็นชิ้นเป็นอันไหมล่ะ ฉันควรจะจูบเธอสินะ จุ๊บ จากนั้นก็กอดด้วย ออกไปนะ เสร็จแล้วก็แต่งงานกับเธอแบบไม่ค่อยเต็มใจ แล้วทำไมจะต้องทำท่าทางแบบนั้นด้วยล่ะ เชิญทีหลังฉันจะไม่ช่วยนายแล้ว ฉันจะฆ่านายอีกด้วย เอ้ย อย่าเพิ่งใจร้อนสิ คือฉันจะเข้าร่วมกับพันธมิตรปีกด้วยน่ะ นี่นายพูดจริงเหรอ ใช่ มันเป็นเรื่องจริง ฉันเป็นหนี้บุญคุณกับพี่สาวของเธอ และฉันฉู่เฟิงจะจ่ายคืนในไม่ช้าก็เร็วนี้ และนี่ไม่ใช่รางวัล แต่เป็นเพียงแค่ความปรารถนาเล็กน้อยที่จะทำให้เธอพอใจน่ะ ก็ยังดีนะที่เจ้ายังมีจิตสำนึกอยู่บ้าง พรุ่งนี้พันธมิตรของเราจะมีภารกิจ นายก็ต้องเข้าร่วมด้วย ภารกิจเหรอ แล้วภารกิจนี้คนอื่นๆสามารถเข้าร่วมได้ไหม นี่เจ้าคิดว่าจะเป็นภารกิจขยะขยะในจุดรับภารกิจน่ะหรอ ขอบอกเลยนะว่าซูเหมยอย่างข้าไม่เคยรับภารกิจขยะขยะพวกนั้นเลย ภารกิจที่สาวกทั่วไปทำนั้นมันง่ายมาก ดังนั้นเจ้าควรจะเตรียมใจให้พร้อม เพราะสิ่งที่เราจะทำนั้นมันเทียบกับสาวกทั่วไปไม่ได้เลย นอกจากนี้รางวัลของภารกิจนี้ยังเยอะมากด้วย แต่ยังไงซะของรางวัลพวกนั้นก็จะไม่มีใครได้ไป เพราะทั้งหมดนั้นมันจะเป็นของพวกเรายังไงล่ะ พรุ่งนี้นายมาหาฉันตอนเที่ยงและห้ามใส่ชุดนิกายมังกรฟ้ามาด้วยล่ะ แล้วนี่มันคืออะไรแผนที่สุสานอย่างนั้นหรอ ดูเหมือนว่านายจะยังไม่มีตาสัญลักษณ์นะ งั้นนายเอาตานี่ไปก่อนก็ได้ เหรียญนี่คงจะเป็นตาสัญลักษณ์ของพันธมิตรปีกสินะ